เพื่อนๆวันนี้จะมาพามาจับปลา น้ำในสระน้อยเราแห้งแล้วเพื่อนๆพอดีไม่ได้ เติมน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะไม่มีเวลา มาต่อสายยางก็เลยเอาปลาไปก่อน เหลือบางส่วนนะคะเพราะว่า เอาไปกินมั่งอะไรมั่งก็เหลือไม่เยอะค่ะ นู่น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  โอ้ใกล้แห้งแล้วเพื่อนๆดูปลา ปลาเยอะไหม นี่แหละ เลี้ยงเอาไว้ก็อย่างนี้แหละ พอได้ช่วงแล้งเนาะเพื่อนๆเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตเนาะเพื่อนๆ เราก็จะไม่เอาไปหมดหรอกค่ะเอาตัวเล็กตัวน้อยก็เอาไว้นี่แหละปลาซิวมีเฉยเลยเราไม่ได้ปล่อยปลาซิวนะคะแต่น่าจะมากับเมฆฝน ก็จะจับเอาไป แล้วก็เดี๋ยวหา สายยางมาต่อใส่เนาะ ไม่รู้จะได้ประมาณไหนเนาะเพื่อนๆ ก็ต้องหาต้นไม้มาปลูกให้เขามีร่มเงาเนาะเพราะถ้าโดนแดดแล้ว ปลาเขาก็ไม่รอดเนาะ อันนี้เราก็จะเอาไปบางส่วนส่วนพวก นี้ก็เดี๋ยวหาสายยางมาต่อใส่ ไม่รู้จะรอดพ้นฤดูแล้งหรือเปล่าแล้ง6 เดือนเพื่อนๆไม่ต้องห่วงแถวนี้แล้งจัดเลย แต่ก็นั่นแหละทำไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละขั้นทีละตอนเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ถ้าเจอปัญหาเราจะรู้วิธีแก้ไข เลี้ยงไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ ขนาดสระลึกๆบางที่เนาะที่นี่อ่ะหน้าแล้งสระลึกๆบางที่ก็แห้งเหมือนกัน ก็จะต้องหาวิธีแก้ไขเนาะเพื่อนๆหาต้นไม้มาปลูกด้วยจะได้มีร่มเงา นี่ จับปลาก่อนนะ ไม่จะจับได้แล้ว เหลือบาง จับจับจับ โอ้ โห โอ้ โอ้ เยอะเยอะ สนุกตอนจับนี่แหละปลานี่ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยเยอะมากเลยถังก็เล็กเกินไป โอ้ โอ้ ช่วยจับปลาหน่อยเพื่อนๆ <laughs> สนุกตอนจับ มันคือการเอาตัวรอดเนาะเพื่อนๆเอาตัวรอดในช่วงฤดูกาลแต่ละฤดูกาล ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ นี่ได้เยอะนะเห็นไหม ถ้าตัวไหนเล็กๆเราก็จะปล่อยเอาไว้ นี่อยากจับไหมอ่ะ
แล้วแต่
โอ้เยอะมาก <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โดดออกทางเล็กไปหน่อย โดดออก จับปลาสองไม้สองมือเลย โอ้ โดดออก โอ้ นี่ นี่ ก็ไม่ได้อัน <coughs> นั่นอาหารเท่าไหร่นะเพื่อนๆให้กินแต่พืช ให้กินแต่ผัก อาหารไม่ได้ให้ ให้กินแต่ผักแต่พืชไป โอ้โหได้เยอะทีเดียวเนาะเพื่อนๆ พอใช้ได้อยู่ แต่เราไม่ได้เอามาหมดหรอกค่ะเดี๋ยว เปิดน้ำทางนู้นให้มาฝั่งนี้คืนหอยเชอรี่เราก็ยังอยู่เต็ม แต่หอยเชอรี่ก็จำศีลได้เนาะเพื่อนๆ คลิปนี้พามาจับปลาค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าก็เจอกันนะคะ บ๊ายบาย